อะไร
ตอนนี้
อืม มีแบบว่าเรา
สวัสดีนะ
ทำครอบครัวที่นู่นหรือเปล่า
อะไรนะ
เราทำครอบครัวที่นู่นหรือเปล่า
ทำครอบครัวหมายถึงยังไงครับแบบนี้
อันนี้มา คิดถึง
แบบว่า ครอบครัวใส่ฮูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีนะมีเสื้อชุดอันนี้นะครับมี แต่มีที่เมืองหลัก
ไปไหนมาตอนนี้
อ๋อ ที่นู่นจะลงหรือเปล่าครับ
ที่นู่นลงได้นะ ถ้าลงได้นะ
ไปไหนมา
ให้มีกับนี่เดี๋ยวมาเก็บตังค์ที่หนูก็ได้ เท่าไหร่อ่ะ หนูลงให้
ตอนนี้
อ๋อมีก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวไปดูต้องไปดูที่นู่น
โอเคได้เลยครับ
น่าจะชุดละ500,000
เขามาหนูอีกแล้ว
โอเค
อุ้ย
เดี๋ยวหนูต้องไปนี่นะ เดี๋ยวหนูต้องเอารถไปคืนแล้วก็ต้องไปคุยจบด้วยบ๊ายบาย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยว
ลองไปดูที่นู่นก็ได้
เดี๋ยวประมาณ
เอ้า
5 ทุ่มหนูไป
มีไปเจอนาจมูกแดงขึ้นนะนี่
ได้เพราะว่าหนูต้องเอารถ
ใช่เอารถไปคืนให้
เพราะว่าป๊าป๊าเขา
ไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า
มี
โอเคได้เลย
เผื่อแบบเขาออกมาเอาไม่ได้มี
ได้เลย
ก็ต้องหาโอกาส
โอเค
เอาไปให้เขา
ไม่เป็นปัญหา
โอเคครับ
ได้ครับ
แล้วค่อยไปดูเสื้อที่นนก็ได้
ได้ครับ โอเคไหม
ผมแบบหนูโอเคหรือเปล่า
โอเคหนูโอเคมากๆแต่หนูต้องไปนี่แหละครับแบบนี้หนูต้องไปปล้นร้านแล้วงัดร้านละเหลือ1 นาทีเหลือ30 วิละ ดูแลดีนะครับนี้เดี๋ยวเจอกันที่นู่น
ได้ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ไม่เย็นชากับหนูจัง
ไปไอ้แจ็คไหม
คิดถึงจังเลยนะ เฮ้ย
คุณมีใครเราบ้างวะ
นับหน้ามึงไงสัตว์
1 2 3
ไอ้เหี้ย ทำให้ชิบหายไปวอดหมดไอ้เหี้ยแต่งตัวแบบเนี้ย กูกำลังไปสองคนกูกำลังไปสองคน
แกเธอพี่ตี
ถ้ามันงัดแล้วบอกนะจะจดเวลาไว้
มีใครอีกบ้าง6คนอ่ะ ไม่มีแล้วใช่ป่ะเจ็บนะ
ไอ้เธอมึงก็ไม่ขออนุญาตมันก่อนเนี่ยมึงมาแต่งตัวมันมั่วซั่วนี่
ดู บนเขาอย่างเดียวนะโคอี
สวัสดีนะ
ไม่อยากเสียของไง
มึงจะนับอีกนานไหม
เนี่ย เอเบสอะมึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
ทัวร์ลงทัวร์บอกพวกเลยเรื่อง ไหนกูบ้านฮกซุนเนี่ยอยู่ร้านฮกซุนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ เพื่อน
อยู่บนเขา
ไหนยกสุดเลยพี่
ยังไม่ต้องลงพี่
โออีมันอยู่บนเขาปั๊มคาโนนะ
พี่จะเล่นด้วยพี่ต้องใจเย็นนะพี่
จะไม่แต่มึงจะไม่ปล่อยเราจะไม่ปล่อยไอ้ BBC งัดเหมือนเมื่อวานแล้วนะ
ปล่อยกันเหรอ
ไม่ปล่อยเมื่อวานเราปล่อยไปร้านนึงตรงไอ้นี่ไงตรงตึกปูนไง ไม่ได้มันจะเข้าแล้วเนี่ยมันจะเข้าแล้วเนี่ย
ไอ้โจ
ไปเราเช็คก่อนว่ามัน
ไปได้ขนาดไหนพี่
ทำเสียงเข้มหาเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่เท่ามัน อุ้ย คนเลยคนละสองคน มีปืนด้วยเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน
มึงไม่ลงมาวะไอ้สัตว์ มึงไม่ลงมากันนะ
เป็นมาเป็นมา ตบดิไกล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 
ปืนลงไปแล้วพี่
ปืนแล้วอย่าให้ออกอย่าให้ออกมาเชมีปะ
มึงไม่ลงกันอ่ะ
หลบหลบหลบให้พี่เจต ยืนบังก็ได้นะพี่เขาลงแล้วเขาลงแล้วพี่เจต
ใช่เขาจะวิ่งมา
เออไอ้เหี้ยกว่าจะลงกันได้ไอ้สัตว์ กูยิงให้เล่นเลยเล่นเลยกูยิงให้
ของแดงนะ
ปืนไม่ตายนะ
ไม่ตายนะจับของแดงหน่อย
เฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบปิดตัวชุบไปหน่อยมันปิดตัวชุบหน่อย
สีไม่ตายนะสีไม่ตายนะ พี่เจตโดนพี่เจตโดนอ่ะตรงนั้นอ่ะ
พี่ตีตายป่ะพี่ตี
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ปืนตายแล้วปืนตายแล้วปืนตายแล้ว
เฮ้ยอยู่เพื่อนดิมึงอยู่เพื่อนกันดิ
โอ้ย
เพื่อนเต็มเลย
แล้วจบแล้วจบแล้วจบไปเยี่ยมมาดีตัวกากไอ้เหี้ยจบแล้ว
เพื่อนดิเฮ้ย
แต่ไม่เล่น
ดีเกิดมาดีเกิดตัวนี้ไม่ตายตัวนี้ไม่ตายเดี๋ยวเอาได้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไล่ยาวเดี๋ยวไล่ยาวเดี๋ยวไล่ยาวตายมาแน่ตายมาแน่ มีคนนอนตรงนี้หนึ่งคน
กูย้อนแสงจัดไอสัตว์
ลงมาแล้วลงมาแล้วตอนพี่เวียได้มาต่อยหน่อยพี่
กิจการ ไอตัวบนกิจการตัวบนกิจการไปฆ่าตัวบนได้หน่อยมาดิฆ่าตัวบนได้หน่อยขึ้นได้
เพื่อนไล่ลงมาตอนเพื่อนไล่อ่ะ
ลงแล้ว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 
ตัวบนลงมาแล้ว
ลงแล้วลงแล้วฆ่าหน่อยดิ
โคอีมาพี่โคอีมา
สวย
รีบปิดดิรีบปิดดิโคอีมา
สวยสวยสวย ปล่อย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 ฟังกูปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยอย่าเข้าชูพอ
อีกนั่นนะพี่อีกนั่น
แล้วก็ชุบปิดดูดพี่
มาบุญหน่อยมาบุญหน่อยพี่
บุดพี่ดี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  กิจการปืนกิจการ ไปตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
เด็กตีอีกที
โอเค มันจะแยกกันเล่นทำไมวะไอ้เหี้ยจะมาเล่นไก่ทำไมจะชนะอยู่แล้วโหเอียไอ้สัตว์ ของในตัวเยอะอะไรเยอะอะ ของอะไรเยอะ ที่ไปงัดมาเหรอ เท่าไหร่อ่ะมีเท่าไหร่อ่ะ